การงานธุรกิจการเงิน ความรักสุขภาพ เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย รวมถึงโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ขอเชิญมาร่วมพิสูจน์ความแม่นยำที่น่าหลงไหล และน่าพิศวงของการพยากรณ์ดวงชะตา ด้วยการเปิดไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ โดยคุณจะได้รับคำตอบ ได้รับคำแนะนำในการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และคำเตือนต่างๆ เพราะทุกเรื่องราวมีคำตอบ และทางออกสำหรับคุณเสมอ อย่ารีรอที่จะมารับฟังคำพยากรณ์ดวงกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับ ผมนายทิวทัศน์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับ ผู้ที่เกิดในราศีธนูนะครับ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ดูประกอบกันได้ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับ เห็นหน้าเห็นตาครั้งแรกนะครับ แบบเห็นหน้าเห็นตา ก่อนหน้านี้ พยากรณ์กันแบบเห็นแต่หน้าไพ่ได้ยินแต่เสียงพ่อหมอนะฮะแล้วก็มีผู้ติดตามครับได้มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าอยากจะเห็นหน้าเห็นตาพ่อหมอบ้างนะครับ คือได้ยินแต่เสียงมานานแล้วก็หลายๆคนถ้าสังเกตก็จะหน้าเหมือนกับที่ในโปรไฟล์นั่นแหละนะครับ แต่ว่าตอนนี้อาจจะบวมกว่าอยู่มากเพราะว่าช่วงนี้กักตัวทำงานที่บ้านกันเยอะนะครับ แล้วก็กินแล้วก็นอนนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมั่นใจที่จะออกกล้อง ตอนนี้ก็กลับมาออกกล้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นการเฉลิมฉลองที่มีผู้ติดตามนะครับ สามพันสามร้อยยี่สิบสอง คนนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะครับ ก็หวังว่าจะติดตามกันตลอดไปนะ ตอนนี้มี TikTok แล้วนะครับ ใครอยากจะรับฟังคำพยากรณ์แบบส่วนตัว อ่า อืม สามารถถามว่าส่วนตัวไหม <laughs> คนอื่นก็พูดคุยกันได้นะครับ ก็คือพยากรณ์แบบสดๆ ดูดวงกันแบบทำนายกันแบบสดๆนะครับ ก็ติดตามกันได้ รายละเอียด TikTok User อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็อยู่ท้ายคลิปอยู่ที่หน้า หน้าด้านหน้าของคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ สำหรับตอนนี้ครับ ขอให้ชาวราศีธนูนะครับ ตั้งจิตเป็นสมาธิอธิษฐานในสิ่งที่คุณปรารถนา เราจะทำการสับไพ่เป็นพร้อมกันนะครับ แล้วก็แบตหมดนะครับ อ่ะ เรามาต่อกัน เราจะทำการสับไพ่นะครับสำหรับชาวราศีธนูครับ ตั้งจิตเป็นสมาธินะครับ ถึงแม้ว่าจะมีเสียงรบกวนนะ อย่างเช่นฟ้าร้อง <laughs> เราก็จะต้องมีสมาธินะครับ คือช่วงเวลานี้ครับ บทจะตกก็ตกนะครับ ตอนกลางวันนี้แดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ จากนั้นเราจะทำการหยิบไพ่ครับ เลือกไพ่ขึ้นมา สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่งเป็นตำแหน่งตามจักรราศีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบเรียบร้อยครับ ต้องบอกก่อนครับว่าการพยากรณ์แบบนี้เป็นการพยากรณ์โดยโดยภาพรวมของ ชาวราศีธนูนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดเป็นพิเศษ ขอเวลาวางหน้าไพ่สักแป๊บหนึ่ง สำหรับชาวราศี ธนูนะครับ เป็นคนธาตุไฟ ก็จะมีความใจร้อนโกรธง่ายหายเร็วครับ เป็นคนขี้หงุดหงิดนะ แต่ว่าเก่งในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การเจรจากับผู้คนนะครับ ให้ สามารถที่จะสื่อสารกับผู้คนให้เข้าใจในสิ่งที่ต้องการได้นะครับ มีไพ่ประจำตัวเป็นไพ่ Temperance นะครับ แล้วก็ปรากฏขึ้นมาในตำแหน่งการงานด้วยนะครับ ก็จะมีความโดดเด่นเรื่องของการติดต่อสื่อสารอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกิดที่นึงมักจะไปเติบโตได้ดิบได้ดีอีกที่นึงนะครับ นี่คือเป็นลักษณะของชาวราศีธนู ถ้าใครแบบว่า ทำงานอยู่ต่างที่ต่างถิ่นที่ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนอะไรเงี้ย ก็จะได้ดีมากๆเลยทีเดียว มาถูกทางนะ ถูกถูกโฉลกเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวราศีธนู ช่วงปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ก็ มีเกณฑ์ที่ชาวราศีธนูเนี่ยจะมีความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ได้รับการยกย่องเชิดชูนะครับ ในการทำงานต้องมีการแบ่งเวลาให้ดีนะครับ อาจจะต้องมีการทำงานหลายอย่างพร้อมๆกัน อาจจะต้องมีการวางแผนนิดนึงนะครับ งานมีความสำเร็จครับ มีความก้าวหน้าดีอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ขอพักการพยากรณ์ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคือตอนนี้ฝนตกหนักแล้วก็เสียงดังนะครับ แล้วก็อาจจะรบกวนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาพยากรณ์ต่อนะครับ ครับ กลับมาพยากรณ์กันต่อนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะครับ ประมาณทุ่มกว่าๆกำลังอัดคลิปแล้วก็พยากรณ์ ราศีธนูอยู่นะครับ แล้วก็ฝนตกลงมาค่อนข้างที่จะมีเสียงดัง เพราะว่าหลังคา หลังคาที่บ้านนะครับเป็นอลูมิเนียมแล้วมันก็จะมีเสียง หยด น้ำฝนนะครับ ตกกระทบหลังคาก็มีเสียงรบกวนดัง ก็ทำให้ฟังไม่รู้เรื่องได้นะครับ จนจนถึงเช้านี้นะครับ ก็ ไฟดับตั้งแต่ฝนตกไม่กี่นาทีนะครับ แล้วก็ดับยาวทั้งคืนนะครับก็พอมีแบตเตอรี่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็มี มีไฟ แอล อี ดี มีเทียน จำลองนะครับ พอที่จะได้มีแสงสว่าง เป็นอรรถรสในการพยากรณ์เนาะ ไม่แน่ว่าอนาคตน่าจะพยากรณ์สไตล์นี้นะครับ ประหยัดไฟดี <laughs> แล้วก็ต้องเพ่งสายตานิดนึงนะครับ เพราะว่าแสงสว่างไม่ค่อยเพียงพอ ก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นแค่คลิปเดียวเนาะนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ เดี๋ยวเราพยเราพยากรณ์เริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยนะครับสำหรับ ชาวราศีธนูในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ งานที่คุณทำก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับ ก็จะมีความสำเร็จออกมานะครับ มีผลสำฤทธิ์ เป็นที่น่าพึงพอใจของเจ้านายของหัวหน้าอะไรเงี้ยครับทำให้คุณได้รับการยกย่องนะครับ ได้รับการเชิดชู ได้รับการโปรโมทนะครับ บางท่านอาจจะได้ รับการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนใน ในอัตราพิเศษ นะครับ ในอัตราพิเศษแล้วก็หรือหรือว่าเป็นในส่วนของได้เลื่อน ขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วมี ฐานเงินเดือนที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ได้รับได้เฉลิมฉลองด้วยนะ นะครับ สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะเราติด กันไว้นะครับ มีการได้เฉลิมฉลองมีความสำเร็จเกิดขึ้น ในการทำงานต้องมีการแบ่งเวลานะครับ เพราะว่าต้องมีการ ถ่ายเท พลังงานอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งประมาณว่าบางคนทำงานประจำอยู่ด้วยนะครับ ก็ทำงานพิเศษด้วยอย่างเช่นผมเนี่ยเรามีงานประจำใช่ไหมครับเราแล้วเราก็เวลาว่างหรือว่าเวลาที่เราสะดวกเราก็มาทำทำคลิปทำคอนเทนต์นะครับแล้วก็ต้องแบ่งเวลา หรือว่ามีงานเข้ามาหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันทำให้ต้องมีการจัดสรรเวลาให้ดีนะครับ หรือช่วงนี้ใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะถูกเรียกไป แล้วก็ต้องเลือกนะครับว่าอย่างจะเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะ เปลี่ยนงานจะไปทำงานที่ใหม่เลยที่เดิมอาจจะไม่เอาไม่โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับหรือ อาจจะต้องมีการ หมุนเรื่องของเงินอาจจะมีการรีไฟแนนซ์นะครับเอาสินเอาสิ่งที่เรามีสินทรัพย์ไปแปลงเป็นทุนอะไรเงี้ยครับเพื่อที่จะมาหมุนในธุรกิจลักษณะนี้ได้ด้วยนะครับ และ งานที่คุณทำอยู่ก็จะมีความมั่นคงขึ้นนะครับ หรือว่าธุรกิจการค้าที่คุณทำอยู่มีความมั่นคงขึ้น มีความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นจุดเริ่มต้นอีกต่อไป มันเป็น มันเป็นขั้นที่มีความพัฒนาก้าวหน้าขึ้นมากกว่าหลาย ๆ หลาย ๆ คนมากกว่าคู่แข่งของคุณด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ให้เพิ่มการวางแผนว่าจะทำยังไงต่อไป การรับมือกับลูกค้าลูกค้านะครับ แล้วก็การบริหารจัดการต่างๆ ใครที่ทำงานประจำอยู่ก็ให้เพิ่มเรื่องของการระมัดระวังรอบคอบนะครับเรื่องของการมีการวางแผนในการทำงานนะครับ ขั้นตอนหรือว่าการบริหารจัดการให้ดี แล้วก็รวมถึงบางคนมีเกณฑ์ที่ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ บางคนรองานอยู่บางคน เข้าใจสภาวะเศรษฐกิจช่วงนี้เนาะบางคนถูกเลิกจ้างอะไรครับก็ทำงานอยู่ที่บ้าน แล้วก็มีความสุขดี แล้วก็งานมีความก้าวหน้า แล้วก็ค้าขายค้าขายอะไรเงี้ยครับก็จะมีกำไรกำไรเข้ามาในช่วงนี้มีมีการเจริญเติบโตนะครับ ใครที่ทำงานประจำหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องอาศัยความ คิดสร้างสรรค์ create ต่างๆนะครับ คุณจะได้ใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมี ทุกด้านนะครับ คือเชื่อว่าคนหนึ่งไม่ได้มีความสามารถแค่ด้านเดียวนะครับ มีความสามารถหลายๆด้านนะ บางคน มีความสามารถด้านการพูด ด้านการด้านการแสดงอะไรเงี้ยครับ ด้านการ แสดงด้านของบุคลิกภาพนะครับ ด้านศิลปะ ด้านร้องเพลงอะไรเงี้ย คือทุกคนมีความสามารถรอบด้านเนาะ แล้วก็รวมถึง ตัวคุณเองชาวราศีธนูนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เรียนจบด้านเฉพาะด้านนั้นๆมา แต่ว่างานที่ทำอยู่เนี่ยเขารับทุกสาขาวิชามาใช่ไหมครับ รับสาขาที่จบมา แล้วก็คุณก็มาทำตำแหน่งนี้อยู่พอสมควรอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าเติบโตในหน้าที่การงาน แล้วเป็นคนที่มีประสบการณ์คนหนึ่งในองค์กรนะครับ เผลอๆเชี่ยวชาญแล้วก็เก่งกาจกว่าคนที่เขาจบด้านนั้นมาโดยตรงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ อย่างอาชีพ ที่เห็นได้ชัดเลยก็คืออย่างเช่น การเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องจบด้านสาสาขาภาษามาโดยตรง ขอแต่ว่าคุณมีทักษะมีความรู้แล้วคุณไปสอบ เขาเรียกว่าพวก ไอ เอล ท์ พวก โทเฟล อะไรได้คะแนนสูงๆ แล้วก็สามารถที่จะสอบสัมภาษณ์เข้าทำงานได้ใช่ไหมครับ อันนี้คือยกตัวอย่างเนาะ บางคนเป็นลักษณะนี้ครับ คือไม่ได้จบด้านนั้นมาโดยตรง ไม่ได้จบด้านภาษามาโดยตรง แต่สามารถที่จะเรียนรู้ขวนขวาย สามารถที่จะหาความรู้เพิ่มเติม เพิ่ม skill นะครับ อบรมพัฒนาเรียนรู้ตลอดเวลา แล้วก็สามารถที่จะโดดเด่นกว่าคนที่จบมาโดยตรง คนที่จบมาจากสาขานั้นโดยตรงด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็หรือใครที่ทำธุรกิจการค้าการลงทุนต่างๆ คุณก็จะใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ต่างๆ ทำธุรกิจของคุณ ให้ดีขึ้นแล้วก็โดดเด่น โดดเด่นกว่าคู่แข่งอีกนะครับ ใครที่จะจะลงทุนในช่วงนี้อะไรเพิ่มเติมเนาะก็ อา อาจจะต้องมีการพิจารณาชะลอไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคนะครับ ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะครับ แต่ถามว่าถ้าอยากจะทำจริงๆเนี่ยทำได้ไหมนะครับมีมีไพ่อุปสรรคเนาะมองไม่ค่อยเห็นอ่าไพ่อุปสรรคนะครับ แล้วก็ ถามว่าอยากจะทำจริงๆทำได้ไหมทำได้นะให้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมให้ละเอียดรอบด้านก่อนนะครับ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมีเกณฑ์ที่จะถูกสลากถูกรางวัลกับเขาไหมนะครับก็มีเกณฑ์ถูกบ้างนะครับก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขจะได้เฉลิมฉลองกันอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาทำกับข้าวทานกันอะไรเงี้ยครับได้เลยทีเดียวนะการเดินทางทั่วๆไปจะ ไปเจอลูกค้าเองหรือว่าการเดินทางไปทำงานเองก็อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆพอที่จะแก้ไขได้อยู่นะครับแล้วก็ให้เพิ่มความระมัดระวังเรื่องการเดินทางการมีสติอย่าดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ขับรถนะแล้วก็เพิ่มเติมเรื่องของ ตรวจเช็คสภาพ เครื่องยนต์ต่างๆอะไรต่างๆก่อนเดินทาง นานๆทีเราจะเช็คเนาะเรื่องของแบตเตอรี่อะไรเงี้ยครับอืมเป็นไปได้เหมือนกันแบตเตอรี่บางทีใช้มานานหลายปีมันสตาร์ทไม่ติดได้นะครับก็อย่างอย่างบางคนเนี่ยขับไปหน้าปากซอยเองเนี่ยไปซื้อของ ไปไปจ่ายตลาดอะไรเงี้ยปรากฏว่าขากลับสตาร์ทไม่ติดอะไรเงี้ยครับก็เพิ่มเติมความระมัดระวังในส่วนนี้ด้วยครับแล้วก็รวมถึงให้เพิ่มความ มีระเบียบ มีวินัยต้องยึดเรื่องของ ข้อบังคับระเบียบขององค์กรนะครับในการแก้ไขปัญหาในการไปทำงานทั่วๆไปปกติในการเดินทางนะครับส่วนการเดินทางไกลไปแล้วดีนะครับเดินทางไกลในที่นี้คือไกลขนาดที่ว่าข้ามหลายๆจังหวัดข้ามภูมิภาคข้ามประเทศข้ามน้ำข้ามทะเลขึ้นเครื่องบินนะครับไปแล้วก็จะดีใครที่จะทำงานต่างที่ต่างถิ่นไปแล้วจะเจริญก้าวหน้าขึ้นนะครับโดยส่วนมากแล้วพลังงานเป็นประมาณว่า ได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปรับผิดชอบในตำแหน่งที่สูงขึ้นเป็นผู้จัดการภูมิภาคผู้จัดการทวีปนะครับคุมเอเชียแปซิฟิกคุม ทวีปอเมริกานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับคือตำแหน่งบางคนใหญ่โตขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็มีความก้าวหน้าขึ้นคุณต้องมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลขึ้นนะครับต้องใช้ตรงนี้แต่ว่าเรื่องของรายจ่ายอาจจะมีติดขัดบ้างเนาะในช่วงนี้นะครับรายรับของคุณค่อนข้างที่จะฝืดนะครับแล้วก็ไม่เป็นไปในทิศทางที่ ที่คุณได้วางแผนไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นในลักษณะของ รายได้ที่ที่มีก่อนหน้านี้มันหดหายไปนะครับรายได้ที่ได้รายได้ที่พึงมีมันหดหายไปหรือบางคน ถูกเลิกจ้างอะไรเงี้ยครับถูกยกเลิกสัญญาสัญญาจ้างอะไรเงี้ยครับก็เอาใจช่วยทุกท่านนะครับ จะมีโอกาสมีงานเข้ามาในช่วงนี้นะครับก็อดทนไว้ก่อนเนาะอะไรอะไรที่ทำได้ทำไปก่อนหลายๆคนทำงานอยู่ที่บ้านนะครับขายของหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่หยิบจับอะไรที่บ้านได้ก็ทำไปก่อนในช่วงนี้ครับ รายรับผ่านไปรายจ่ายนะครับ สำหรับรายจ่ายนะครับ รายจ่ายของชาวราศีธนูช่วงนี้ มีเกณฑ์ที่จะจ่ายไปกับการพัฒนาอาชีพนะครับบางคนจ่ายไปเพื่อเป็นการไปอบรมไปติวนะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวสอบนะครับหรือว่าจ่ายไปเพื่อ ให้ งานมันออกมาดีนะครับงานมันขับเคลื่อนไปได้นะครับ สิ่งของ เครื่องใช้เครื่องไม้เครื่องมือหลายๆอย่างไม่สามารถที่จะเบิกได้นะครับไม่สามารถที่จะ เบิกได้จากต้นสังกัดก็เลยมีการจ่ายไปก่อนจ่ายไปแล้วงานมีความก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองเนื่องจากว่าคุณมีความเสียสละในในงานที่ทำนะครับแล้วก็รวมถึง เป็นการอาจจะจ่าย ไปกับเรื่องเครื่องแบบนะครับเรื่อง ยูนิฟอร์มนะครับเพราะว่าบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีความก้าวหน้าเป็นการจ่ายไปในเรื่องของงานนะครับแล้วมันก็มีสิ่งดีๆตามมามีความสุขมีความมีความยินดีที่จะจ่ายนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้รายรับอาจจะมีการฝืดๆเนาะก็ให้อดทนไปก่อนนะครับจะมีเรื่องราวดีๆตามมาเดี๋ยวรออีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออภัยจริงๆมาแบบมืดๆสลัวๆนะครับเพราะว่าไฟดับตั้งแต่เมื่อคืนในช่วงหัวค่ำนะครับในช่วงใกล้ๆสองทุ่มนะครับฝนตกไม่กี่นาทีไฟก็ดับแล้วก็ดับยาวทั้งคืนจนจนถึงเช้านี้นะครับตอนนี้ แปดนาฬิกาห้าสิบ แปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีแล้วนะครับเนื่องจากว่าแถวบ้านเนี่ย <laughs> ค่อนข้างที่จะ เป็นสไตล์นี้แหละนะครับถ้ามีฝนตกหนักนะครับก็อาจจะมีต้นไม้โค่นล้มทับเสาไฟนะครับทำให้ไฟฟ้าดับเคยดับทั้งวันนะครับเคยดับ อ่า สองวันติดติดกัน สามวันติดกันก็เคยมีนะครับ ดังนั้นก็ อ่า ตรงนี้มีแบตเตอรี่พอที่จะเหลืออยู่ก็เลยขออนุญาตอัด อัดคลิปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะไม่ได้มีเวลาทำนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยจริงๆนะ ก็ อ่า คงไม่ว่ากันนะครับ ใครชื่นชอบการพยากรณ์สไตล์นี้ดูแปลกใหม่ดีก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลย สำหรับ รายจ่ายผ่านไปนะครับ คนโสดช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะต้องได้ยุ่งกับเรื่องงานนะครับ มีอุปสรรคให้ต้องได้แก้ไข ให้ได้แสดงฝีมือนะครับ ให้ต้องได้สู้ฝ่าฟันอยู่พอสมควร ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ค่อยได้โฟกัสเรื่องของความรักนะครับ หรือว่าความรักไม่ได้โดดเด่นในช่วงนี้นะครับ ก็แก้ไขปัญหาในการดำเนินชีวิตหรือว่าการทำงานซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนคนที่ไม่โสดแล้วนะครับ อยู่กินกันแบบเปิดเผย เปิดเผย คู่ของคุณมีเงินเต็มเลยนะครับ คือประมาณว่าเขามีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนนะครับ หรือว่าเขามีจะมีโชคอะไรบางอย่าง เขามีการสร้างฐานะที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เอามาจุนเจือครอบครัวได้ ตัวคุณเองก็ช่วงนี้มีการฝืดๆอยู่นะครับ ก็จะช่วยเกื้อหนุนนะครับ ช่วย อ่า เขาเรียกว่าแชร์กันแบ่งเบากันนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะ เอ่อ มีการลักษณะนี้เนาะ คือกระเป๋าสตางค์ของใครของเราก็จริง แต่ว่าพอเกิดเหตุขัดข้องต่างๆ หรือว่าการใช้ชีวิตการซื้อข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ก็ช่วยกันซื้อช่วยกันแชร์นะครับ การกินการอยู่เนาะ เนื่องจากว่าเราอยู่ใช้ชีวิตร่วมกันนะครับ มันก็มี คือเรียกว่าแชร์ชีวิตร่วมกันหลายๆอย่างก็ต้องแชร์ใช้ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ หรือบางคนบอกว่า อ่า เงินเดือนของคุณสามีเนี่ยฉันยึดไว้หมดเลย <laughs> ไม่ต้องมาแชร์นะ ฉันเป็นคนจัดการอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ อ่า คุณสามีหลายๆคนก็ อะไรเป็นอะไรที่น่ารักอะนะครับ เพราะว่าเงินเดือนออกมาก็ให้คุณภรรยาเก็บทั้งหมดนะ ก็ส่วนตัวใช้ อ่า พอที่จะ ดำเนินชีวิตไปในแต่ละวันเพียงพอนะครับ หรือว่าถ้ามีอะไร อ่า อยากจะได้เพิ่มเติมค่อยมาเบิกกับคุณภรรยาอะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่ารักดีครับ อ่า เอาใจช่วยทุกๆคู่นะครับ ส่วนอุปสรรคในเรื่องของการทำงานนะครับ อ่า บอกว่ามันมี จะมีจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับ ให้อดทนเนาะ เพราะว่ารายรับของคุณ รายได้ของคุณหดหายไปในช่วงนี้นะครับ บางคนรองานอยู่ ทีนี้มันมีไพ่เรื่องของ The Death ขึ้นมานะครับ เป็นเรื่องของอุปสรรคการทำงาน คืองานของคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการพลิกผัน อาจจะมีการ โยกย้ายแบบสายฟ้าแลบอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันไม่ใช่แนวลบ มันไม่ใช่ทางลบซะทีเดียวเนาะ มันมีทางบวกได้ด้วยเหมือนกัน ในดี อ่า มีร้ายในร้ายมีเสีย เขาเรียกว่าอะไรนะ โทษทีครับ ในดีมีเสีย ในเสียมีดี อ่า แบบ แบบนี้นะครับ หรือว่าใน ใน ในดีมีร้าย ในร้ายมีดีนะครับ ก็คือ อาจจะมีการได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างทำให้คุณตั้งตัวไม่ทัน แต่การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะทำให้เกิดความ ความก้าวหน้าขึ้นอย่างมากนะครับ ได้มีการ อ่า ได้มีตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลองนะครับ มีความสุขในครอบครัว อา อาจจะต้องมีภาระมากขึ้นนะครับ ตำแหน่งเดิมมันตายไปอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ได้ตำแหน่งใหม่มาที่มีความรุ่งเรือง มีความมั่นคงขึ้นนะครับ อาจจะมีความรับผิดชอบมากขึ้น อาจจะมีอุปสรรคปัญหาให้ต้องได้แก้ไขขึ้น ก็เป็นการพิสูจน์ฝีมือ เป็นการทดสอบความสามารถของคุณนะครับ ก็ให้เตรียมความพร้อมให้มีสติระมัดระวังรอบคอบในทุกด้านในเรื่องการทำงานนะครับ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนที่จะลงชื่ออะไรก็ให้เซ็นก่อนที่จะเซ็นอะไรเงี้ยก็ให้ระมัดระวัง ให้เป็นอย่างดีนะครับ ก่อนที่จะ เซ็นค้ำอะไรให้ใครด้วยเรื่องของงานด้วยเนาะ เพราะว่างานบางงานมันต้องมีการเซ็นค้ำประกันอะไรเงี้ยครับ ต้อง ต้องอ่านอย่างถี่ถ้วนนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มั่นใจก็ปรึกษา ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายนะครับ ที่เกี่ยวข้องหรือว่าผู้เชี่ยวชาญที่เขาทำด้านนี้มาโดยตรงนะครับ ก็จะช่วยคลี่คลายได้ แต่ว่าก็ไม่อยากให้วิตกกังวลมากเกินไปนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรดีๆ เหมือนกับว่า วิถีชีวิตเดิมนะครับ หรือว่าบุคลิกภาพเดิมๆ ความยากลำบากก่อนนั้นนั้นมันได้มาลายหายสิ้นไปตายไป แล้วก็คุณก็เป็นคนที่เกิดใหม่ เป็นคนใหม่ขึ้นมาในยุคสมัยนี้เลยทีเดียวนะครับ ยุคก่อนก็ให้มันผ่านๆไปซะนะครับ ก็ทำใจให้สบายแล้วก็มีสติระมัดระวังรอบคอบในการดำเนินชีวิตแล้วก็การทำงานในทุกด้านนะครับ แล้วก็รวมถึงเรื่องของอุบัติเหตุในการทำงานด้วยเล็กๆน้อยๆเนาะ ให้มีสตินะครับ ใครที่ทานยา ใครที่ป่วยเจ็บป่วย แล้วก็ทานยาแล้วมันต้องเกิดการง่วงซึมนะครับ ก็ต้องให้ลาไปเลยไม่ต้องมาทำงาน โดย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานกับเครื่องจักรก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ จะมีลู่ทางในการทำ ทำเงินใหม่ๆเข้ามานะครับ แล้วก็เนี่ยครับเป็นการต่อยอดไปสู่อนาคตที่มีความมั่นคงได้ ถึงบอก ถึงบอกว่าให้คุณอดทนไปก่อน มันจะมีอะไรดีๆเข้ามาในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ขอให้อดทน บางคนจะได้เจอลู่ทางในการทำเงิน จะได้ ค้าขายได้กำไรงามนะครับ ได้ ได้หยิบจับอะไรแล้วมันถูกจุด ถูกจังหวะ ถูกช่วง ถูกช่วงเวลาพอดีนะครับ มันบูมพอดี มัน มันโชะเลยทีเดียวนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีธนูทุกท่านนะครับ เรื่องของ เรื่องของสุขภาพก็ให้ระมัดระวัง ในส่วนของ ระบบภายในนะครับ ระบบ อวัยวะภายในต่างๆ ให้ตรวจเช็คให้ดีนะครับ มีอะไรที่มันผิดปกติ แม้แต่เพียงเล็กน้อยก็ควรที่จะอย่านิ่งนอน อย่านิ่งนอนใจนะครับ ให้ที่ไปพบคุณหมอนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน ใครไม่ลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับนายทิทัศน์ ก็ขอให้ร่ำรวยทุกท่านสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ตอนนี้ผมมี TikTok แล้วนะครับ ใครอยากจะพยากรณ์แบบสดๆนะครับ จะหาเวลามาพยากรณ์มาทำนายดูดวงกันให้แบบสดๆ ทุกๆวันเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการให้ติดตามกันก่อน แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมาไลฟ์สดดูดวงกันแบบสดๆนะครับ น่าจะเป็นช่วงเย็นหลังเลิกงานเนาะ เพราะว่าหลายๆคนก็ทำงานประจำ ผมเองก็มีงานประจำอยู่ด้วย ก็เดี๋ยวหาเวลามาพูดคุยกันจะได้มีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นนะครับ รายละเอียดของ User TikTok ที่จะติดตามก็เป็นลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ แล้วก็อยู่ที่หน้าคลิปแล้วก็ท้ายคลิปนะครับสำหรับการพยากรณ์นี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในการพยากรณ์ในครั้งหน้านะครับ ขอให้ทุกคนเจอเรื่องราวดีๆหลังจากนี้ไปนะครับ แล้วก็ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปด้วยกันลาไปก่อน สวัสดีครับ